สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะคลิปนี้ป้าก็จะพามาทำการเทรด Liquid Swap นะคะ สำหรับคลิปนี้นะก็จะพาเทรด ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาที่หน้าจอหลักนะ หรือหน้าจอ Home แล้วกด Liquid Swap ค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ อันนี้มาที่หน้าประวัตินะคะ ก็จะเห็นว่าเเมื่อเช้าเนี่ยนะคะ ป้าได้ทำการปิดออเดอร์เหรียญไปทั้งหมด สี่ เหรียญนะคะ ได้แก่เหรียญ Cake USDT นะคะ เหรียญ XVS USDT แล้วก็ ADA USDT ava นะคะ ทั้งหมด สี่ เหรียญนะ ทีนี้เมื่อเราปิดออเดอร์แล้วนะคะสำหรับ สี่ เหรียญนี้ป้าก็จะ พามาเปิดออเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เราก็กดไปที่ สภาพคล่องค่ะ เมนูด้านล่างนะคะ ถ้าใครที่มองไม่เห็นเมนูด้านล่างนั้นแปลว่ายังไม่ได้กดเต็มจอนะคะ ในคลิปนะ ให้กดเต็มจอก่อนนะคะ แล้วกดไปที่สภาพคล่องค่ะ จากนั้นนะคะให้กดมาในช่องพูนะคะ เพื่อเลือกเหรียญนะ ก็คีย์คำว่าเค้กเข้าไปนะคะ C A K E นะคะ เลือกคู่ เค้ก USDT นะคะ พอกดแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ให้นะคะ เพิ่ม USDT ค่ะ เพราะว่าเราเราจะเทรดด้วยการใช้เหรียญ USDT หนึ่งเหรียญต่อไม้ นะคะ กดเพิ่มค่ะ กดยืนยัน